Back home to you.
โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Kriss Super V GSL ของ 2017 นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะให้ดูอะไร นี่ครับ แล้วดูของ 2016 ไอ้เหี้ย คือทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยเว้ย แล้วทีนี้นึกว่าแบบซื้อมาอย่างเงี้ย ค่าเอฟเฟกต์จะมีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีเว้ย แล้วแบบราคา แต่ผมดูแป๊บนึงนะ ผมขอเอารูปของเพจ Point Blank New Update TH ขึ้นนะครับ ก็คือปืนของ GSL ของ 2016 นะครับ คือราคามันแค่ 120 ไง แล้วพอมา 2017 เว้ย มันราคา 150 ซึ่งมันไม่มีเอฟเฟกต์หรืออะไร มันแค่ย้อมสีแค่นั้นเอง ผมคิดว่าผมคิดผิดบ่ที่ซื้อมา <laughs> ผมว่าเอาเงินเนี่ยไปแดกข้าวไม่ก็ไปซื้อไอ้พวก e-sport คิดหัวใจพวก อีโมนิกอะไรอย่างงี้ดีกว่าเยอะนะครับ เอาจริงๆ เนี่ยดู เนี่ยแม่งเหมือนกันหมดเลย แม่งแบบซื้อมานึกว่าจะมีแบบเอฟเฟกต์ดาวยิง โอ้โห ยิงออกมาเป็นแสงสวย ไอ้เชี่ยไม่มีไง แล้วเป็นคนไม่ค่อยดูคลิปคนอื่นรีวิวด้วย เลยไม่รู้ <laughs> โอเค ช่างแม่งมาเล่นแล้วว่ะ โอเค นี่ก็ลายปืนนะครับ ก็สวยอยู่นะ กล้องก็ ก็สวยอยู่ แต่ก็ได้แค่ลายอะ <laughs> เอ้า ระเบิด เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย มาแล้ว ใช่ป่าวะ หรือมั่ว โอเค มั่ว ชิงเฮดช็อต เชี่ยแม่งมีกระติกหนึ่ง เอางั้นแม่งบักแล้ว แม่งมาวะ เฮ้ย มาแล้ว แม่งลงฝั่งนู้นกัน โอเค ไม่มีคนเข้ามาแล้วเว้ย อีกตั้งหนึ่งคน ชวบ อ้าวเหี้ย <laughs> เฮ้ย แทบตาย เฮ้ย ใครยิง เฮ้ย มันมาแล้ว มาดิ เฮ้ย ระเบิดไอ้เหี้ย ปาทำไม มึงปาทำไมระเบิดอะ มึงปาทำไม เกือบตายนั่นเกมมาอีกแล้วระเบิด เฮ้ยเยอะเยอะ เออตายเลย <laughs> แล้วมีคนเข้ามาแล้วเว้ย โอเคเดี๋ยวเราต้องไปใกล้ๆฐานแม่งพอแม่งเกิดอย่างนั้นปาระเบิดไปปึ้ม เซตกู เฮ้ยเอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย อ้าวแงแง <laughs> อย่ารอถ้าแม่งมาที 4-5 คนนะมึง เฮ้ยระเบิด อ่ะบิน อุ้ยหน้ากากร่วงปาระเบิดแม่งแล้วกันเหี้ยตายยากชิบหาย อีกแล้วครับผม <laughs> แมทคิว headshot ไปดิ เอาเหลือ4 นัดไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยลงมาดิ เฮ้ยบาดแล้วเนี่ย อู้หน้ากากแม่งหลุด โอ้โหเห็นไหมนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะโอ้โห จังหวะนี้แหละเอ้ยเดี๋ยวอู้จะบุกฐานทั้งหน่อยโดนบุกก่อน โอเค ง้างระเบิดรอแม่งเลย ใครเขายิง ไปลอยหลังอะ ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สลือระเบิดไปไหนก่อนเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นยิงไม่โดนด้วยไอ้สัตว์เอ้ยยิงโดนเถอะโดนเถอะไอ้ยิงหลบกัน เฮ้ยหล่นหล่นหล่นกูหล่น ไป เออโดนสักทีฮะ เฮ้ยเดี๋ยว reload แป๊บนึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ไอ้เหี้ยระเบิดมา มาดิมาดิมาดิเออตายเลยโธ่เอ้ย เออ จะยากเลยว่ายิงแค่เนี้ยไอ้เหี้ยหน้ากากดีชิบหาย เนี่ยตำนานหน้ากากหมี อุ้ย อุ้ยระเบิดไอ้เหี้ย แต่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  อ้าวเดินผ่านกันเฉย เฮ้ยมาแล้วซ้ายมือ โอเคกูมั่ว เอ้า เฮ้ย เอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเลย แล้วก็รีบวิ่งวิ่งลงมา เอ้า เฮ้ย โดนเถอะโดนเถอะเออหนึ่งคนต่อหนึ่งแม็กไอ้เหี้ย ชิงเฮดช็อต มันจะยากอะไรวะยิงหัวเนี่ยยิงหัวเนี่ย สัตว์เอ้ย ทำไมคนใช้หน้ากากหมีกันเยอะจังวะ เห็นหมี เฮ้ย อ้าว ยิงโดนตัว นี่มันด่านหัวไม่ใช่เหรอวะ นี่ขนาดหน่วงเนี่ยแหลกเนี่ย เนี่ยชมตัวเองก็เป็น ลงมา มึงลงมา ไม่ลงกูก็ยิงได้ เฮ้ยมือขึ้นว่ะมือขึ้นมือขึ้น มือขึ้นเยี่ยมกูหล่อแล้วกูหล่อแล้ว เฮ้ย ดีนะลาเซอร์กูไม่พัง เมาส์นะเมาส์ โอ้ โห ตกใจเลยกู ตกใจ <laughs> ผมเคยได้มากสุดก็ 4-5 คนนะมั้งตอนนั้นแม่งโอ้ my fucking god อ้าวเฮียเอ้ยตายเลย อ้าว40คิวกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เป็นเลขที่ดีนะครับเอ้ย โอ้ ดูเขาลอยหลังดิ แล้วเลือดเหลือ2ไงไม่ใช่อะไร โอเคตายกู โอ้โหมันเยอะซะเหลือเกินมันเยอะซะเหลือเกิน ระเบิดกูหน่อยเป็นไงเบิ่มทีหายไปหมด 4-5 คน เอ้า โอ้ย อุตส่าห์จะระเบิดสักหน่อย โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเอาจริงๆนะผมอยากได้ยอดไลค์สัก200นะ คือถ้าถามว่ามาไลค์มันแดกไม่ได้หรอกนะแต่ว่ามันเป็นกำลังใจไงให้ได้เปล่า <laughs> โอเคไปแล้วขอบคุณที่มารับชมนะครับผมนะเป็นคลิปกากๆคลิปหนึ่งนะหรือว่าไม่กากวะก็ดีแล้วนะโอเคอะโอเคไปแล้ว